สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะพบกับดิฉันสาลินีผู้รุ่งเรืองผลนะคะ และรายการตราชูคู่ชาวบ้าน เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มที่คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยแห่งนี้นะคะ ซึ่งรายการตราชูคู่ชาวบ้านเราจัดทำขึ้นโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ในช่วงบรรยากาศส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ ดิฉันเชื่อว่าสถานการณ์หนึ่งที่กำลังร้อนระอุอยู่ในบ้านเราขณะนี้ ทุกท่านคงทราบกันดีว่าเป็นเรื่องอะไรใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะนะคะ คงหนีไม่พ้นเรื่องการเมืองค่ะ คุณผู้ฟังคะ แต่อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังบางท่านเนี่ยอาจรู้สึกเบื่อกับสถานการณ์การเมืองในบ้านเมืองเรานะคะ จนไม่อยากได้ยินเลยก็ได้นะคะ แต่สำหรับเรื่องการเมืองที่ดิฉันจะนำเสนอในวันนี้ คงไม่ใช่การแสดงความคิดเห็นในทำนองเลือกข้าง หรือยุยงปลุกปั่นหรอกนะคะ แต่สิ่งที่ดิฉันอยากนำมาพูดคุยกันในรายการเราวันนี้คือ มุมมองทางกฎหมายผ่านประเด็นปัญหาทางการเมืองค่ะ ซึ่งก็มีหลายมุมมองที่น่าสนใจกันทีเดียวเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะ เริ่มแรกนะคะ ก็คงต้องให้คุณผู้ฟังมาดูความหมายของคำว่าการเมืองกันซะก่อนนะคะ คำว่าการเมืองเนี่ยหมายถึงการที่เกี่ยวกับรัฐหรือแผ่นดิน การบริหารประเทศนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัว หรือเพื่อผลประโยชน์ในลักษณะปัจเจกชน แต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนและรัฐนะคะ พูดง่ายๆคือเป็นเรื่องของส่วนรวม เพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมที่ไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตนนั่นเองนะคะ คุณผู้ฟังคะ ทีนี้ถ้าหากเรามาเพิ่มคำว่านักเข้าไปนะคะ เป็นคำว่านักการเมืองนะคะ ก็จะหมายถึงตัวบุคคลที่เข้ามาทำหน้าที่ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาประเทศชาตินะคะ บ้านเมืองของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดทำออกกฎหมายนโยบายต่างๆขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม หรือผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนนะคะ ในมุมนี้ก็อยากจะชี้ให้เห็นว่านะคะ นักการเมืองที่เราเรียกกันนั้น จะมีบทบาทในลักษณะนี้กันไหมคะคุณผู้ฟังคะ ดิฉันเชื่อว่าหลายท่านนะคะ คงปฏิเสธใช่ไหมคะว่าส่วนใหญ่นักการเมืองก็อาจจะทำเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องอยู่มากนะคะ ซึ่งหากนักการเมืองคนใดมีลักษณะ ดังที่ว่าไว้นะคะ เราก็คงถือว่าบุคคลนั้นคงไม่ใช่นักการเมืองอย่างแท้จริงนะคะ คุณผู้ฟังคะ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประเด็นหลักที่ทำให้เกิดข้อถกเถียงนะคะ หรือข้ออ้างอยู่ทุกวันก็คือคำว่าประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งคำว่าประชาธิปไตยประกอบไปด้วยคำว่าประชานะคะ หมายถึงหมู่คนหรือปวงชนค่ะ กับคำว่าอธิปไตยเนี่ยหมายถึงความเป็นใหญ่ค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเรารวมสองคำนี้ คือคำว่าประชากับอธิปไตยเข้าด้วยกัน ก็คือคำว่าประชาธิปไตยนะคะ และเมื่อเรารวมคำก็ต้องรวมความหมายสองคำนี้เข้าด้วยกันด้วยนะคะ คำว่าประชาธิปไตยก็จะมีความหมายว่า ความเป็นใหญ่ของปวงชนค่ะ คุณผู้ฟังคะ ฉะนั้นนะคะการปกครองในบ้านเมืองเราที่เราเรียกกันว่าระบอบประชาธิปไตยนั้นจึงหมายถึงการปกครองประเทศโดยประชาชนหรือปวงชนผู้เป็นใหญ่ถูกต้องไหมคะ สำหรับการเลือกตั้งที่ถือเป็นมุมมองสำคัญนะคะของสัญลักษณ์ความเป็นประชาธิปไตยนั้นก็เป็นวิถีทางหนึ่งนะคะที่ทำให้ประชาชนมีอำนาจในการตัดสินใจมอบอำนาจให้ตัวแทนของประชาชนที่เราเรียกกันว่าผู้แทนราษฎรนะคะแปลความหมายตรงตัวเลยค่ะว่าตัวแทนประชาชนเข้าไปทำหน้าที่ตัดสินเรื่องการเมืองแทนประชาชนหรือปวงชนนั่นเองค่ะ ข้อสังเกตในเรื่องนี้ที่ดิฉันอยากชี้ให้เห็นก็คือว่าการเลือกตั้งเป็นเพียงแค่หนทางหนึ่งเท่านั้นของการแสดงความเป็นประชาธิปไตยแต่ไม่ใช่ว่าเป็นความหมายเดียวกันกับคำว่าประชาธิปไตยนะคะคุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินกันใช่ไหมคะที่เขามีคำพูดบางคำพูดบางประโยคนะคะว่า อำนาจอยู่ในมือประชาชนขณะกากบาทเลือกตั้งเท่านั้นนะคะดิฉันเชื่อว่าเวลาที่คุณผู้ฟังหรือประชาชนนะคะจะตัดสินใจกากบาทให้กับนักการเมืองคนใดก็ตามนะคะนั่นก็เท่ากับว่าเรามอบความไว้วางใจให้นักการเมืองคนนั้นที่เรากากบาทเลือกเข้าไปทำหน้าที่ในทางการเมืองแทนเรานะคะ เปรียบเสมือนเวลาที่เราทำหนังสือมอบอำนาจในกรณีทั่วไปให้แก่ผู้รับมอบอำนาจไปดำเนินการบางอย่างนะคะ คนมอบอำนาจก็ต้องเลือกคนที่ตนเองไว้วางใจเข้าไปดำเนินการบางอย่างแทนใช่ไหมคะ เพียงแต่ในกรณีกากบาทเลือกคนเข้าไปทำหน้าที่แทนเราในทางการเมือง อาจเป็นกิจการที่ใหญ่และสำคัญต่อประชาชนมากกว่าการมอบอำนาจในกรณีอื่นๆที่เป็นปัจเจกทั่วไปที่ทำกันอยู่นะคะ เพราะการมอบอำนาจให้ใครสักคนเข้าไปเป็นตัวแทนในทางการเมืองแทนเรานั้นนะคะเท่ากับเราได้มอบอำนาจที่เป็นใหญ่ให้กับเขาไปทำหน้าที่แทนเราในการตัดสินใจเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการบริหารกิจการบ้านเมืองแทนเรานั่นเองนะคะ ฉะนั้นหากการตัดสินใจนะคะการตัดสินใจของผู้แทนที่เราเลือกเขาเข้าไปนั้นออกมาถูกต้องตรงตามความประสงค์เจตนารมณ์ของประชาชนที่เลือกผู้แทนนั้นเข้าไป ก็คงไม่มีปัญหาหรือความไม่ไว้วางใจตามมาค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะหากการตัดสินใจของผู้แทนที่เราเลือกเข้าไปนั้นนั้นนะคะออกมาผิดพลาดหรือตรงกันข้ามกับเจตนารมณ์ของ ประชาชนที่เลือกผู้แทนนั้นเข้าไปก็อาจก่อให้เกิดปัญหาความเคลือบแคลงสงสัยไม่ไว้วางใจตามมาได้ถูกไหมคะคุณผู้ฟังคะ ทีนี้ทำยังไงคะถ้าหากวันหนึ่งเนี่ยคนมอบอำนาจคือประชาชนอย่างเราไม่ไว้วางใจนะคะเราจะขอคืนอำนาจนั้นได้หรือไม่จากผู้รับมอบอำนาจนะคะ ก็ขอนำกรณีที่เปรียบเทียบไว้ในการมอบอำนาจกรณีทั่วๆไปนะคะมาให้เห็นภาพว่านะคะหากผู้รับมอบอำนาจกรณีทั่วๆไปนั้นทำเกินขอบอำนาจหรือเกินวัตถุประสงค์ของผู้มอบอำนาจนะคะ ในทางกฎหมายผู้รับมอบอำนาจก็จะไม่มีอำนาจแต่อย่างใดเลยนะคะคือไม่มีอำนาจอย่างใดเลยอีกต่อไปที่จะทำอะไรตามอำเภอใจหรือเกินขอบอำนาจหรือวัตถุประสงค์ของผู้มอบอำนาจนะคะคุณผู้ฟังฉันใดฉันนั้นนะคะกรณีของตัวแทนประชาชนนะคะที่เรามอบอำนาจให้เข้าไปทำหน้าที่ตัดสินใจทางการเมืองแทนเรา หากการทำหน้าที่ของผู้แทนทำไปเกินขอบอำนาจหรือวัตถุประสงค์ที่ประชาชนให้ไปนะคะก็เท่ากับผู้แทนคนนั้นไม่มีอำนาจทำการใดอันเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนได้ค่ะ เป็นไงคะเริ่มต้นในช่วงแรกของรายการเรานะคะกับ มุมมองทางการเมืองนะคะแต่ว่าเรายังมีช่วงที่สองซึ่งจะมีความเข้มข้นไม่ต่างกันหรืออาจจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่อยากให้ คุณผู้ฟังเนี่ยได้พักฟังเพลงกันสักครู่ก่อนนะคะแล้วมาติดตามรายการเรานะคะในช่วงที่สองมุมมองทางการเมืองในประเด็นของกฎหมายต่อไปค่ะ พักฟังเพลงกันไปแล้วนะคะ อีกมุมมองหนึ่งนะคะที่ดิฉันจะนำมาพูดคุยกันในรายการก็คือการที่บ้านเมืองเรานะคะนอกจากปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้วนะคะสิ่งสำคัญก็คือ เราถูกกำหนดวางกรอบด้วยกฎหมายค่ะ นะคะคุณผู้ฟังหรือที่เราเรียกกันเสมอว่านิติรัฐนะคะ สิทธิหน้าที่เสรีภาพของประชาชนอย่างดิฉันหรือคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะได้ถูกกำหนดไว้ในกฎหมายซึ่งสูงสุดก็คือรัฐธรรมนูญนะคะ ฉะนั้นหากเราจะขับเคลื่อนหรือแสดงบทบาทใดๆออกมาก็ตามต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่เขียนเอาไว้ค่ะ อย่างที่คำโบราณเขากล่าวไว้ว่าบ้านเมืองมีขื่อมีแป ซึ่งก็คือบ้านเมืองมีกฎหมายใครหรือผู้ใดจะกระทำการละเมิดไม่ได้นะคะ ที่บ้านเมืองหรือประเทศของเราต้องมีกฎหมายกำกับก็เพราะว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ที่เมื่อรวมกันมากๆเข้าเนี่ยก็อาจเกิดความโกลาหลวุ่นวายได้ค่ะ สังคมจึงต้องออกกฎเกณฑ์หรือ เอ่อกติกานะคะมาควบคุมกำกับให้มนุษย์ในสังคมปฏิบัติตามเพื่อความสงบสุขของคนในสังคม ซึ่งใครหรือบุคคลใดจะกระทำตามอำเภอใจหรืออยู่เหนือกฎหมายไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ฟัง สังคมไม่สนุกไม่สงบสุขแน่ค่ะนะคะ อย่างดิฉันจะยกตัวอย่างนะคะให้เห็นภาพกันชัดๆนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าในกอเนี่ยรู้สึกเกลียดในขอนะคะก็เลย ฆ่าในขอตาย ตามอำเภอใจของในกอเลยนะคะโดยขณะนั้นไม่มีกฎหมายเขียนห้ามออกมาหรือกฎหมายออกมากำกับนะคะความประพฤติหรือพฤติกรรมของในกอนะคะ ในกอก็คงตัดสินใจไปโดยไม่ต้องลังเลเลยที่จะฆ่าในขอใช่ไหมคะหรือตัดสินใจไปโดยไม่เกรงกลัวนะคะต่อโทษทัณฑ์ของสังคมเพราะไม่มีกฎหมายมาเป็นกรอบกำกับไว้นะคะ ทีนี้คุณผู้ฟังคงเห็นความสำคัญกันแล้วใช่ไหมคะว่าการมีกฎหมายกำกับวางกรอบของสังคมนั้นสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทีนี้จากกรณีตัวอย่างนี้นะคะ ก็ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะว่าที่ดิฉันบอกไว้เมื่อสักครู่ว่าสิทธิหน้าที่เสรีภาพของประชาชนนั้นถูกกำหนดโดยกฎหมาย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือจะมีประชาชนได้รู้กฎหมายหรือเข้าใจกฎหมายที่เขียนกำกับสิทธิหน้าที่เสรีภาพของเราไว้นั้นแค่ไหนคะ ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่านะคะสังคมเถียงกันแทบตายเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะคะหรือการจะขอออกกฎหมายที่เป็นปัญหาเพิ่งผ่านไปหมาดๆเลยนะคะนั่นก็คือพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะคะ ดิฉันเชื่อว่านะคะประชาชนบางท่านเนี่ยอาจจะเผลอเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไปกับเรื่องเหล่านี้นะคะ แต่ก็อยากถามจริงๆนะคะว่า เราได้รู้และเข้าใจในสิ่งที่เถียงกันอยู่หรือไม่คะ ปัญหาสำคัญที่ก่อให้เกิดความแตกแยกทางความคิดในขณะนี้นะคะที่ดิฉันมองก็คือว่า ปัญหาของความไม่รู้และขาดความเข้าใจในกฎหมายที่กำกับบทบาทของประชาชนอยู่ นะคะดิฉันเชื่อนะคะว่าประชาชนไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญทุกคนหรอกค่ะนะคะหรือไม่ได้เห็นหน้าเห็นหน้าค่าตารัฐธรรมนูญกันทุกคน หรือแม้แต่พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมก็เช่นกันนะคะ แต่เราอาจถูกชี้นำให้เห็นต่างในสิ่งที่เราเองก็ไม่ทราบและเข้าใจมันดีเลยก็อาจเป็นได้ใช่ไหมคะ ที่ดิฉันพูดนี้นะคะได้โปรดเลยนะคะขอร้องอย่าเข้าใจผิดว่าดิฉันกล่าวหาใครหรือบุคคลใดโง่นะคะ เพราะไม่มีมนุษย์คนใดในโลกนี้นะคะแม้แต่ตัวดิฉันเองจะรู้ทุกอย่างทุกเรื่องราวในโลกใบนี้นะคะที่เขาเรียกกันว่าพหูสูต และขณะเดียวกันนะคะดิฉันใช้คำว่าประชาชนโดยไม่ได้แบ่งว่าเป็นกลุ่มคนกลุ่มใดเลยนะคะ สิ่งที่น่าห่วงก็คือว่านะคะ ประชาชนถูกกำหนดให้รู้เพียงบางเรื่อง ที่ผู้มีอำนาจต้องการกำกับความรู้ของประชาชน ตัวดิฉันเองก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะที่คิดเสมอว่า เราจะเชื่ออะไรได้บ้างในสิ่งที่เรารู้หรือได้รับรู้มานะคะหรือเราได้รู้เฉพาะในสิ่งที่ผู้มีอำนาจกำกับให้เรารู้ คุณผู้ฟังอาจจะคิดต่อว่าคำว่าผู้มีอำนาจหมายถึงใครนะคะจริงๆแล้วดิฉันหมายถึงใครก็ได้นะคะที่มีอำนาจที่จะกำหนดสิ่งที่ต้องการให้เรารู้ได้รู้หรือไม่รู้ไม่ได้รู้ค่ะนะคะซึ่งจะเป็นใครก็ได้ไม่เฉพาะเจาะจงเลยค่ะนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ประสบการณ์จากการนำพานักศึกษาเนี่ยไปลงพื้นที่นะคะ เพื่อให้ความรู้ทางกฎหมายในด้านสิทธิหน้าที่ต่างๆของประชาชน คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่า ประชาชนถูกปิดหูปิดตาไม่อยากให้รู้ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ เพราะไปกี่ครั้งกี่ครั้งนะคะกลุ่มนักศึกษาและตัวดิฉันเนี่ย ก็มักจะถูกโดนลอยแพอยู่เสมอค่ะ คือต้องไปเกมประชาสัมพันธ์ คนในพื้นที่เนี่ยนะคะที่พวกเราไปเนี่ยมาฟังอย่างฉุกเฉินเลยค่ะขอใช้คำนี้เลยนะคะจะได้เห็นภาพ คือในความเป็นจริงเนี่ยเราก็มีหนังสือนะคะขอความร่วมมือจากหน่วยงานคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยไปยังหน่วยงาน ในส่วนของการปกครองตามท้องที่ที่เราไปเนี่ยนะคะ เอ่อซึ่งหนังสือขอความร่วมมือเนี่ยเราก็ขอความร่วมมือไปยังผู้นำท้องถิ่นนะคะที่เราจะไปลงพื้นที่นะคะให้เขาได้ทราบนะคะและก็ขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยทราบล่วงหน้านะคะถึงกำหนดการต่างๆที่เราจะไปให้ความรู้แก่พวกเขานะคะ โดยแจ้งเป็นหนังสือให้ทราบล่วงหน้าเป็นเดือนๆ แต่พอไปถึงเนี่ย ประชาชนในพื้นที่นะคะ กลับไม่ทราบกำหนดการของเราเลยค่ะไม่มีใครมาฟังกันเลยค่ะ ก็เรียกว่าเหนื่อยมากกว่าจะเกณฑ์ประชาชนในพื้นที่นะคะมาฟังเราได้เนี่ยทำให้ดิฉันรู้แจ้งเห็นจริงกับสิ่งที่ดิฉันและลูกศิษย์ที่ไปลงพื้นที่ประสบมาว่า ประชาชนเราเนี่ยในบ้านเราเนี่ยนะคะยังถูกปิดหูปิดตากันอยู่มากที่จะไม่ให้รู้หรือได้รู้อะไรโดยเฉพาะกฎหมายนะคะอันเกี่ยวกับ สิทธิหน้าที่ของประชาชน ดิฉันก็ยังไปเปรยกันกับนักศึกษาที่ไปลงพื้นที่ด้วยกันว่า น่าสงสารและเห็นเห็นใจชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ความรู้มาเคาะถึงหน้าประตูบ้านยังถูกเจ้าหน้าที่รัฐปิดกั้นไม่ให้รู้ นะคะหรือประเด็นความไม่รู้ นะคะอาจถูกกำกับให้รู้หรือปิดกั้นไม่ให้รู้โดยสื่อที่ไม่เป็นกลาง อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็ เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ฟัง เดี๋ยวนี้เนี่ยการเสพสื่อหรือการรับข้อมูลข่าวสารก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ที่เราต้องพึงระวังอย่าด่วนเชื่อทันทีต้องใช้วิจารณญาณการประมวลหรือวิเคราะห์นะคะก่อนตัดสินใจที่จะเชื่อสิ่งที่สื่อนำเสนอค่ะ ที่พูดมานี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าดิฉันจะว่าสื่อทุกกรณีนะคะคุณผู้ฟังแต่ดิฉันหมายถึงสื่อที่ไม่เป็นกลางขาดจรรยาบรรณในการนำเสนอเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเท่านั้นนะคะคุณผู้ฟังคะ หรือแม้กระทั่งนะคะนักวิชาการที่ออกมาให้ความเห็นต่างๆก็ไม่ต่างกัน ต้องสังเกตให้ดีว่านักวิชาการเนี่ยมีความเป็นกลางอย่างแท้จริงหรือไม่ หรือเขาเลือกข้างมาจากบ้านแล้วนะคะก่อนจะมานั่งให้สัมภาษณ์แสดงความคิดเห็นต่างๆผ่านสื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุโทรทัศน์สื่อออนไลน์ต่างๆเช่นกันนะคะอันนี้ เป็นการยกตัวอย่าง นะคะ ท้ายนี้เนี่ยจะมาสังเกตกันต่อกับ ในเรื่องของประเด็นภาษากฎหมายนะคะ คุณผู้ฟังคะในหลายกรณีนะคะที่เกิดปัญหาทางสังคมตามมามากมายเพราะภาษากฎหมายที่เขียนขึ้นนั้นนะคะมีความไม่ชัดเจนซับซ้อนคลุมเครือจนยากจะเข้าใจหรือเกิดช่องให้ตีความกันไปต่างๆนานาเพื่อเข้าข้างตัวเองนะคะหรือที่เรียกสั้นๆว่าแถค่ะนะคะคุณผู้ฟัง เอ่อดิฉันขอยกตัวอย่างนะคะบางมาตราเท่านั้นนะคะเพราะเวลาเรามีจำกัดคงได้ไม่กี่กี่ประเด็นปัญหากฎหมายนะคะอย่างกรณีที่เป็นประเด็นอยู่เยอะๆที่เถียงกันบ่อยๆดีกว่านะคะอย่างอย่างมาตราแรกเลยก็คือมาตราหกสิบสามนะคะที่จะยกตัวอย่างในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่านะคะบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ โดยที่ไม่ได้ใส่รายละเอียดไว้เลยว่าอย่างไรคือการใช้เสรีภาพในการชุมนุมอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญมาตรานี้กำหนดไว้นะคะ ชุมนุมโดยสงบ ยังไงคะคุณผู้ฟังที่เรียกว่าสงบนะคะการใช้เครื่องขยายเสียงที่หนวกหูคนอยู่รอบบริเวณถือว่าสงบหรือไม่สงบคะ แต่ถ้าอย่างนั้นนะคะจะต้องถึงขนาดนั่งสมาธิหลับตาหรือเปล่าจึงจะถือว่าชุมนุมโดยสงบคะนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะปราศจากอาวุธนะคะไม่มีรายละเอียดของคำว่าอาวุธ ดิฉันไปเห็นคลิปหนึ่งนะคะไม่รู้เชื่อถือได้หรือเปล่านะคะแต่ดูแล้วก็น่ารักดีนะคะที่เป็นภาพผู้ชุมนุมท่านหนึ่งเนี่ยนำหนังสติ๊กยิงนกนะคะมายิงต่อสู้กับใครก็ไม่รู้นะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะในคลิปเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าอาวุธไหมคะ เห็นปัญหาไหมคะว่าการที่เราไม่มีการใส่รายละเอียดรายรายละเอียดนะคะโทษทีรายละเอียดเหล่านี้ลงไปเนี่ยนะคะก็เลยเกิดการเถียงเข้าข้างตัวเองกันตลอดเวลาไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามนะคะ หรืออีกมาตราหนึ่งนะคะอย่างมาตราสามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้ว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนี้ทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล สังเกตตรงคำว่าปวงชนนะคะ อย่างไรมากแค่ไหนคือคำว่าปวงชน ในความเห็นของดิฉันก็คือน่าจะหมายถึงประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ แต่กรณีนี้เนี่ย มาดูฝ่ายกปปสนะคะก็บอกว่าคนที่ออกมาเดินชุมนุมประท้วงในถนนมากมายเป็นล้านๆคนก็คือประชาชนหรือปวงชนในความหมายนี้ได้ นะคะ อีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือว่าจากบทบัญญัติมาตรานี้ดิฉันเคยได้ยกตัวอย่างเมื่อเร็วๆนี้เลยนะคะให้ให้กับนักศึกษาในห้องเรียนฟังว่า กฎหมายมาตรานี้เขียนแปลกมากนะ เปรียบเสมือนขวดน้ำนะคะที่ดิฉันถือมาจิบเวลาสอนในห้องเรียนเนี่ยให้นักศึกษาตั้งข้อสังเกตว่า เหมือนเปรียบเสมือนว่าเขียนไว้ว่าขวดน้ำขวดเนี้ยเป็นของกอนะคะขอซึ่งเป็นหัวหน้าจะใช้ขวดน้ำขวดนี้ผ่านทางคอ แปลกไหมคะตกลงว่าก เจ้าของขวดน้ำหรือขอหรือคอกันแน่ที่จะได้ขวดน้ำขวดนี้ไปนะคะ ซึ่งฝ่ายรัฐบาลก็นำมาเป็นเหตุผลว่า หากไม่มีรัฐบาลรักษาการ ก็จะไม่มีคณะรัฐมนตรีซึ่งก็จะไม่เป็นไปตามมาตรานี้นะคะคือจะไม่มีคณะรัฐมนตรีไม่ได้นั่นเองนะคะทำนองไม่มีคอควาย ขอไข่หรือกอไก่จะใช้ขวดน้ำหรือกินน้ำในขวดไม่ในขวดเนี่ยไม่ได้นั่นเองนะคะ เป็นไงคะคุณผู้ฟังคะเห็นกันไหมคะว่านี่แค่ตัวอย่างของภาษากฎหมายที่บัญญัติให้ปวดหัวนะคะกับปัญหาที่ตามมา ร้อยแปดนะคะ หากบัญญัติให้เกิดการตีความหมายตามมาอีกมากมายแล้วนะคะ ก็คือ ไม่ว่าใครต่อใครดิฉันเชื่อว่าก็ต่างก็จะตีความเข้าข้างฝ่ายตัวเองนะคะ ก็จะบอกด้วยว่ากฎหมายนั้นยืนข้างตนเองพูดง่ายๆนะคะ ทั้งหมดที่ดิฉันนำเสนอในรายการวันนี้เนี่ยต้องขอออกตัวแบบย้ำๆอีกทีนะคะว่านะคะ เราได้นำเสนอมุมมองแง่คิดในประเด็นกฎหมายผ่านการเมืองโดยรายการตราชูคู่ชาวบ้านของเรานั้นมีความเป็นกลางทางการเมืองอย่างแท้จริงนะคะ และแน่นอนว่านี่ก็ใกล้ เทศกาลขึ้นปีใหม่แล้วนะคะก็ขอส่งท้ายรายการด้วยการอวยพรปีใหม่นะคะคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงนะคะแล้วก็ปีเก่าคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่กำลังจะผ่านไปนะคะปีเก่าผ่านไปปีใหม่กำลังจะเข้ามานะคะเรื่องร้ายๆนะคะ เอ่อเราก็ทิ้งมันไปซะนะคะคุณผู้ฟังคะเราเริ่มต้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะด้วยความสุขสมหวังนะคะสุขภาพแข็งแรงกันตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงดีกว่านะคะ คุณผู้ฟัง แล้วก็สำหรับหลายๆท่านเลยดิฉันเชื่อว่านะคะ อาจจะต้องมีการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือกลับไปเยี่ยมบ้านนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะมีสติมากๆในการ ใช้ยานพาหนะขับรถไปตามท้องถนนนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเดินทาง อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะเวลาของเราก็คงหมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ และก็คงจะหนีไม่พ้นกับการกล่าวขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะคือคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ที่เอื้อเฟื้อคลื่น สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยแห่งนี้นะคะให้ รายการเราได้มีโอกาสนะคะได้พบปะกับคุณผู้ฟังทุกๆวันเสาร์นะคะเวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะคะ ที่ เอฟ เอ็ม ร้อยแห่งนี้และท้ายที่สุดจะขอบคุณไม่ได้เลยก็คือคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการตราชูคู่ชาวบ้านของเรามาตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลยนะคะก็ขอให้ติดตามในกันต่อๆไปนะคะในปีหน้าที่กำลังจะมาถึงคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยนะคะแน่นอนว่าเราก็คงจะนำเสนอสาระความรู้กฎหมายใกล้ตัวคุณผู้ฟังนะคะให้ได้รับทราบกันต่อๆไปนะคะ แล้วก็หากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะจะแนะนำติชมรายการก็ส่งมาได้นะคะส่งจดหมายมาได้ที่สองสามเก้าคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะถนนห้วยแก้วนะคะตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์ค่ะหรืออีกช่องทางนึงนะคะก็คืออาจจะติดตามรายการย้อนหลังย้อนหลังได้นะคะทาง YouTube หรือว่าผ่านทางเว็บเพจเรานะคะโดยพิมพ์คำว่าตราชูคู่ชาวบ้านนะคะเราก็จะเดี๋ยวนี้เราก็จะมีรายการย้อนหลังแล้วนะคะหรือหน้าเว็บเพจเราบางทีเราก็จะมีเรื่องราวน่าสนใจมาอัปเดตนะคะนำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันสาลินีผู้รุ่งเรืองผลนะคะก็คงขอเป็นตัวแทนนะคะทางรายการตราชูคู่ชาวบ้านกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะคะคุณผู้